ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความสนุกสนานไปกับเสียงเพลง กับรายการ ศูนย์เจ็ด โชว์
พบกับสุดยอดความอลังการของละครเพลง AF The Musical ตอนเงินเงินเงิน
เงินเท่านั้นเสกสรรให้เราได้สบายทุกคนเป็นใหญ่ได้ด้วยเงิน เงินเงินเงินผู้คนบูชา มีเงินเงินฟ้าเราบัวพันดาวเงินเรารวยก็สวยทุกวันต่างกันบันหาเงินกันไป คนชอบเราก็เพราะเงิน เพราะเงินเป็นสิ่งที่ต้องใจ เงินนั่นคือสื่อสายใหญ่ หัวเราะร้องไห้ได้ด้วยเงิน เหล็กที่แข็งเราง้างด้วยเงินอ่อนทำได้ร้อนเลือดพาร้อนใจควรไว้เท่าไรไม่พอ เงินเงินเงิน
เงินตราไม่ได้เป็นทุกสิ่งหรือว่ามันไม่จริง ก็สุขที่แท้อยู่ที่ใจ
เงินตรานั่นละคือทุกสิ่งโลกที่มันเป็นจริง ไม่มีใครเขาไม่เข้าใจ
ทำไม
เงินทองอาจจะอยู่นอกกายหรือว่าคนไม่ต้องใช้ใจ อะไร หรือที่ดี
งุนงงนึกหน้าเงินตราเจ้าเอ๋ยไม่ไหวเว้นเลยทุกวี่วัน ชมรมเชื่อถือเล่าลือลั่นเงินงานแต่เงินงกงงกันเสียงซุบซิบกันออกแสสอง คนเราเคารพคบกันที่เงิน ไม่มีเขาเมินเรื่องหมดยา เงินตรานี่หรือคือกระดาษที่สร้างขึ้นมาสิอนาถหลงไหลเป็นทาสอำนาจเงิน เงินตรานี่หรือคือกระด ผู้สร้างขึ้นมาสิอันนาหลงไหลเป็นทาสอำนาจเงิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
และเราก็ได้เริ่มต้นรายการด้วยละครเพลงเงินเงินเงินนะครับ ไม่รู้ว่าจบตอนไหนเพราะยังไม่ได้ดูแต่ต้นไงเลยโผล่มาช้ากันหมดเลยทั้งคณะเลย
นะครับโอ้โหนี่เห็นดารารุ่นเด็กด้วยนะครับ ยืนอยู่ตรงกลางเลยนะครับหน้าหน้าเหมือนอาเอเลยนี่ฮะ
ครับ
หน้าเหมือนอาเอเลยนะ
ไพโรจน์ค่ะ
เอ เอฟ ซี ฮะ
เอา เอฟ ซี
เอฟ ซี เอ๊ะตอนนี้เพิ่งรับสมัครได้แล้วเหรอครับ
ฮะครับ
อ๋อ เอ เอฟ ซี และที่ขาวๆบนศีรษะนี่คือหงอกหงอกหรือย้อมครับอันนี้
ไฮ
ไฮไลท์
ไฮไลท์ไฮไลท์
วัยรุ่นก็มา
นี่ทำอย่างแพงมาแล้ว
แล้ว
ไอ้ไอ้แบบไปทำเป็นหย่อมๆอะไรอย่างคนอื่นเขาเนี่ยผมไม่ทำ
อ๋อทำทั้งแถบ
แบบเรียงเส้น
เก่งมากเก่งมากนี่เก่งมากครับ
ก็ได้ฟังตัวอย่างบางส่วนนะครับของเพลงจากละครเรื่องนี้เพราะเพราะมากทีเดียวนะครับ ถ้าอยากไปฟังเต็มๆดูละครทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับจะใครรู้รายละเอียดบ้าง
ที่ไหนเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ ก็คราวนี้เป็นละครเพลงครั้งแรกของพวกเรา เอ เอฟ นะคะ
โอ้ยทุกคนนี่นี่พัชชาหรือเปล่า สวยขึ้นเยอะ
ส่วนตัวอีกแล้วส่วนตัว
พัชชามาทีไรกิฟออกอาการทุกครั้งเลยพัชชาต่อเลยพัชชาต่อเลย
ค่ะ ก็ร่วมสมัยนิดนึงนะคะวันนี้ ค่ะ ก็มาย้อนเวลาไปกับพวกเราค่ะ ละครเรื่องเงินเงินเงิน จะจัดที่ Royal Paragon Hall นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาถึงวันที่ แปด เมษายนค่ะ ทั้งหมด สิบสอง รอบ
สิบสอง รอบ
ค่ะ
ซื้อบัตรได้ที่ไหนคะ
ไทยทิคเก็ตมาสเตอร์ทุกสาขา แล้วก็ เอส เอฟ Cinema ด้วยค่ะ
ครับ นอกจากจะมีนักแสดงมีพี่เอแล้วยังมีใครอีกไหมครับที่ร่วมแสดง
ยังมีนักแสดงท่านอื่นก็มีพี่ตู้ดิเรกครับผมแล้วก็มีพี่ท็อปดารณีนุชนะฮะแล้วก็พี่มีพี่ตุ้ยตุ้ยนะครับแล้วก็มีพี่ผัดไทยครับ
โอ้โห
ใช่ครับแล้วก็อาเอ
เรียกว่าเป็นขาละครเวทีทั้งนั้นเลย
สุดยอดทั้งนั้นเลย เมื่อกี้แฟนคลับบอกให้น้องอ๊อฟพูดบ้างครับเชิญเชิญชวนคุณผู้ชม
ครับ
พอแล้วครับ
ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราครับ
ครับ
มาติดตามให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวพวกเราทุกคนไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับ
ขอส่วนตัวน้องอ๊อฟพูดไปแล้วให้พี่ตุ้ยพูดบ้างได้ไหมคะ
สุวนันท์ส่วนตัวอีกแล้วสุวนันท์ เชิญครับคุณตุ้ย
ก็ก็เป็นเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับสำหรับ เอ เอฟ นะครับที่รวมตัวกันนะครับแล้วมาเล่นละครเวทีกันครั้งแรกเลยครับว่าพวกเราพยายามมากครับซุ่มซ้อมมาเดือนกว่าแล้วตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับก็อยากจะให้ไปไปชมกันครับผม
แต่ละคนมาส่วนตัวนั้นเลยซาร่าไม่คิดจะพูดมั้งหรอครับ
ก็ค่ะ
พูดดีมากครับซาร่า
ฝากฝากฝากให้ไปดูกันเยอะๆค่ะจะมีวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาถึงวันที่ แปด เมษายน
ครับติดตามผลงานกันได้นะครับ
ครับก็รีบซื้อตั๋วกันนะครับปลายมีนาคมนี้นะครับขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ